ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้วันหนึ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดียอดเยี่ยมสำหรับเรานะคะให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
อพยพบทที่สามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สาม และข้อที่ห้าถึงข้อที่สิบสอง ขณะโมเสสกำลังเลี้ยงฝูงแพะแกะของพ่อตา คือเยโธรผู้เป็นปุโรหิตของคนมีเดียน ท่านได้พาฝูงแพะแกะข้ามถิ่นทุรกันดารจนมาถึงภูเขาของพระเจ้า คือโฮเรบ ทูตของพระยาเวห์ก็ปรากฏแก่โมเสส เป็นเปลวไฟท่ามกลางพุ่มไม้ โมเสสมองดูเห็นพุ่มไม้นั้นมีไฟลุกโชนอยู่ แต่มิได้ไหม้ โมเสสจึงว่า ข้าจะแวะเข้าไปดูสิ่งแปลกประหลาดนี้ ว่าทำไมพุ่มไม้จึงมิได้ไหม้ พระองค์ตรัสว่า อย่าเข้ามาใกล้ที่นี่ ถอดรองเท้าของเจ้าออกเสีย เพราะว่าตรงที่เจ้ายืนอยู่นี้ เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ และพระองค์ตรัสอีกว่า เราเป็นพระเจ้าของบิดาเจ้า เป็นพระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัค และพระเจ้าของยาโคบ โมเสสปิดหน้าเพราะกลัว ไม่กล้ามองดูพระเจ้า พระยาเวห์ตรัสว่า เราเห็นความทุกข์ของประชากรของเราที่อยู่ในอียิปต์แล้ว เราได้ยินเสียงร้องของพวกเขา เพราะการกดขี่ของพวกนายทาส เรารู้ถึงความทุกข์ร้อนต่างๆของเขา เราลงมาเพื่อจะช่วยพวกเขาให้รอดจากมือชาวอียิปต์ และนำเขาออกจากแผ่นดินนั้น ไปยังแผ่นดินที่อุดมกว้างขวาง เป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ คือไปยังที่อยู่ของคนคานาอัน คนฮิตไท คนอาโมไรต์ คนเปริสซี คนฮีไวต์ และคนเยบุส บัดนี้เสียงร้องของชนชาติอิสราเอลก็มาถึงเราแล้ว ทั้งเราได้เห็นการบีบคั้นซึ่งคนอียิปต์ทำต่อพวกเขา และบัดนี้จงไปเถิด เราจะใช้เจ้าไปเข้าเฝ้าฟาโรห์ เพื่อจะได้พาประชากรคือชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ โมเสสจึงทูลพระเจ้าว่า ข้าพระองค์เป็นใครที่จะไปเข้าเฝ้าฟาโรห์และนำชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ พระองค์ตรัสว่า เราจะอยู่กับเจ้าแน่ นี่เป็นหมายสำคัญให้เจ้ารู้ว่าเราใช้เจ้าไป คือเมื่อเจ้านำประชากรออกจากอียิปต์แล้ว เจ้าทั้งหลายจะมานมัสการพระเจ้าบนภูเขานี้ครับ
ค่ะขอบคุณมากวันนี้เราก็ยังอยู่ในหัวข้อเดิมก็คือการทำลายแอกของมารนะคะในหนังสืออพยพพระเจ้ามีการทรงเรียกเพื่อที่จะไปทำลายแอกของมารที่ทำงานผ่านฟาโรห์ในโลกใบนี้เราต้องเข้าใจนะคะว่ามีการโจมตีอย่างไม่ธรรมดามีสงครามฝ่ายวิญญาณเราจำเป็นจะต้องเข้าใจในพระวจนะคำของพระเจ้าเราจะไม่ไปต่อสู้กับมารถ้าเราไม่มีฤทธิเดชถ้าเราไม่ได้เชื่อฟังไม่ได้ทอมใจไม่ได้ยำเกรงพระเจ้า เราสังเกตดูชีวิตของแซมสัน เมื่อเขาไม่ได้เชื่อฟัง เขาก็ถูกมารซาตานจัดการ แม้ว่าเขาจะมีการทรงเรียกมีการเจิม เขาเกิดมาพร้อมกับการเจิม แต่เขาประมาทดำเนินชีวิตไม่ยำเกรงพระเจ้า ไม่ให้เกียรติพระเจ้า สลุยสลาย ดำเนินชีวิตตามโลก เมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าต้องการให้เราเข้าใจว่าเรามีการเจิม เราจำเป็นจะต้องเข้าใจว่าเราจะต้องแตกต่างจากคนมากมาย จากคนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้า ไม่ใช่โลกเขาพาทำอะไร เราก็ทำหมด ไม่ใช่โลกพาเราหลิวตา เราก็หลิวตาม แล้วทีนี้เสร็จมารก็เลยควักลูกตาเลย นี่คือชีวิตของแซมสัน เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับการที่พระเจ้าทรงเจิมเขาไว้ที่แตกต่างจากผู้คนมากมาย คริสเตียนเป็นคนที่พระเจ้าทรงเจิมเราไว้ ถ้าเราให้ความสำคัญกับการเจิมในการเป็นลูก อย่าว่าแต่เป็นการเจิมในการเป็นผู้รับใช้เลย มันมีการเจิมหลายอย่าง เราต้องค้นหาตัวเองให้เจอ เราไม่ต้องอยากเป็นเหมือนคนอื่น พระเจ้าเรียกเราทำอะไรเราก็จะทำ แซมสันพระเจ้าเรียกเขาที่จะเป็นผู้วินิจฉัยหรือเป็นผู้ที่จะทำลายกิจการงานของมาร ชีวิตของพวกเรา เราจำเป็นจะต้องเป็นคนที่ทำลายกิจการงานของมาร พระเจ้าเรียกเรามา เพื่อที่จะเป็นผู้ที่แตกต่าง เราต้องการการเจิมเพื่อเราจะแตกต่าง เพื่อเราจะทำลายกิจการงานของมาร ไม่ใช่เพื่อมีชื่อเสียงโด่งดัง ไม่ใช่เพื่อเราจะทำอะไรตามใจเรา การปกครองจากสวรรค์จะต้องเกี่ยวข้องกับความถ่อมใจ เกี่ยวข้องกับความยำเกรงพระเจ้า เกี่ยวข้องกับการให้เกียรติพระเจ้าสูงสุด เกี่ยวข้องกับชีวิตที่บริสุทธิ์เพื่อพระเจ้า เราถูกแยกเพื่อพระเจ้า เพราะฉะนั้นพระเจ้าต้องการให้เราเข้าใจ เราถูกเรียกออกมาเพื่อจะต่อสู้กับมาร เราจะต้องเข้าใจบทบาท เราต้องลุกขึ้นในการต่อสู้กับมารกับบาป เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงให้เรามีการเจิม มีไฟ เราขอฤทธิเดชมาเพื่ออะไร มาเพื่อที่จะต่อต้านมารต่อต้านบาป แล้วก็มาเพื่อรับใช้ เราต้องเข้าใจว่าเราขอฤทธิเดชมาเพื่ออะไร มีจุดประสงค์มีเป้าหมาย ไม่ได้เอามาชิงดีชิงเด่นกับมนุษย์ด้วยกัน ไม่ได้เอาฤทธิเดชมาอวดมาโชว์ หรือเราต้องการมีฤทธิเดชเพื่อเราจะให้คนรู้ว่าเราสำคัญกว่าใคร ไม่ใช่ หรือเพื่อชิงดีชิงเด่น ท่ามกลางพี่น้อง ท่ามกลางคริสตจักร ชิงดีชิงเด่น แม้กระทั่งกับสบของตัวเอง อันนี้ต้องระวัง เห็นไหม ซาตานล่วง เพราะว่าชิงดีชิงเด่นตำแหน่งของพระเจ้า พระเจ้าให้เราทำอะไร เจิมเราไว้ตรงไหนมีของประทานมีตะลันอะไรก็ขอให้เรารับผิดชอบสิ่งที่พระเจ้าเรียกสรรเราให้ดีให้เต็มที่จงปฏิบัติหน้าที่ของเราอย่างเต็มเปี่ยมใช้ให้ถูกให้ฤทธิเดชเพื่อมารับใช้แล้วก็เพื่อมาฆ่ามารที่เบียดเบียนผู้คนเพื่อเราจะมีกำลังต่อสู้กับบาปกับมารหลายคนทำบาปเพราะว่าเราขาดฤทธิเดชเราขาดไฟเราขาดการเจิมเราขาดสิทธิอำนาจหลายคนไม่เข้าใจหลักการนี้ก็เลยถูกมารซาตานเล่นงานเราจึงกลายเป็นคนตุปะตุเป๋มารซาตานตะลุมบอลเราเมื่อไหร่ก็ได้วันนี้พระเจ้าให้ถ้อยคำส่วนตัวในช่วงนี้ก็คือว่าอย่ามีแต่ออร่าแต่จงมีฤทธิเดชเพื่ออะไรก็เพื่อเราจะไปต่อสู้กับมาร เพื่ออะไรก็เพื่อเราจะรับใช้เพื่อเราจะครอบครองเพื่อเราจะต่อต้านบาปได้เพราะว่ามารเนี่ยมันจะมีสินค้าของพวกมันมันจะเอาจุดอ่อนของเรานี่แหละมันเคลื่อนไหวอยู่ในโลกนี้มันจะดูว่าใครที่เปิดประตูให้กับมันและมันก็รู้การดำเนินชีวิตของเราเรามีจุดอ่อนแออะไรมันมันก็จะเข้าไปเข้าไปตรงไหนเข้าไปโจมตีจุดอ่อนแอของเราคำสาปแช่งในบรรพบุรุษของเราความบาปที่เราทำไม่เลิกลาสักทีถ้าเราทำบาปอย่างไม่หยุดแม้ว่ามีพระเยซูแต่เราไม่ได้พึ่งพาพระเจ้าหรือไม่ยอมจำนนต่อพระเจ้าคำสาปของบรรพบุรุษก็ยังจะตามไล่ล่าเพราะฉะนั้นเราอย่ายอมให้มารซาตานควบคุมเราได้เด็ดขาดเราต้องให้พระเจ้าเท่านั้นปกคุมเราครอบครองเรา เราต้องรู้บทบาทรู้การเจิมของเราเราต้องเอาคืนกับมารซาตานเนี่ยอย่าไปเป็นเพื่อนอย่าไปสุมหัวกับมารแต่เราจะต้องเป็นคนที่ต่อสู้กับมารเกลียดมารโกรธมารแล้วก็จัดการกับพวกมันพวกมารอย่ายอมอ่อนข้อถ้าเราอ่อนกับโลกนี้กับมารก็ดูชีวิตของแซมสันเขาก็ถูกมารซาตานจัดการแม้ว่าเขาจะถูกเรียกและเขาก็มีการเจิมแต่เขาไม่เห็นคุณค่าเขาละเลงไปกับโลกนี้ใช้ชีวิตแบบสลุยสลายใช้ชีวิตแบบไม่ยำเกรงพระเจ้าใช้ชีวิตเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเอาตัวเองเป็นใหญ่ ไม่อยู่ภายใต้การดูแลของใคร ไม่เชื่อฟังสบไม่เชื่อฟังหัวหน้าเซลล์ไม่เชื่อฟังคนที่เขาเป็นหัวหน้าหรือว่าเติบโตที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งเพื่อที่จะเสริมสร้างเราอันนี้ก็เราไม่ทอมใจ ไม่ทอมใจคนไม่ทอมใจพระเจ้าก็ใช้ยากถ้าลูกไม่ได้ทอมใจเชื่อฟังพ่อแม่นะก็ยากที่เขาจะได้รับพระพร ว่าการทอมใจจะทำให้เราไปดีมาดีบนแผ่นดินโลกบ้านเมืองมีกฎหมายมีคือมีแปรในโลกฝ่ายวิญญาณมีกฎหมายของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่รักษากฎหมายของพระเจ้าแล้วก็ดีแคร์กฎหมายของพระเจ้าก็คือพระวจนะเชื่อและประกาศถ้อยคำของพระเจ้าและเราจึงจะมีดีกรีมารซาตานจะไล่ล่าเราไม่ทันและถ้ามันไล่ล่าเรามันจะเจอดีแน่ๆมันจะเจ็บตัวเพราะเรามีฤทธิเดชในการทำลายแอกของพวกมันอย่าลืมนะคะในยอห์นบทที่สิบข้อที่สิบมารเกิดมาเพื่อที่จะลักฆ่านะคะแต่พระเยซูเสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อที่จะมาให้ชีวิตแล้วก็เป็นชีวิตที่ได้ครบบริบูรณ์มาปกป้องเรา มาให้ฤทธิเดชกับเรามาให้การเจิมกับเราเพราะฉะนั้นในโลกฝ่ายวิญญาณมารโจมตีเราเราจะต้องมีพระเยซูคริสต์เป็นสถานีฝ่ายวิญญาณของเราและเราก็เป็นคนที่เชื่อฟังถ่อมใจยำเกรงพระเยซูคริสต์เราเกิดมาจากพระเจ้าอยู่เพื่อพระเจ้าแล้วจากโลกนี้ไปก็จะไปหาพระเจ้านั่นเองพระเยซูเองพระองค์มาทำสำเร็จแล้วที่กางเขนนั้นพระองค์มาทำงานสามปีครึ่งโดยประมาณนะฮะจนพระองค์ทำสำเร็จในระยะเวลาที่สั้นๆพระองค์ทำงานรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพแม้จะมีเวลาน้อยแต่ก็มีศักยภาพมีประสิทธิภาพมีคุณภาพในการทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าเวลาที่เหลืออยู่นี้ ยุคสุดท้ายนี้ขอการเจิมขอไฟขอฤทธิเดชเพื่อเราจะไม่ตายหมดนะฮะเราจะมีชีวิตอยู่อย่าตายก่อนเวลาเพื่ออะไรเพื่อเราจะรับใช้ขอชีวิตเพื่อรับใช้นะฮะไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ได้ไม่ได้รับมรดกไม่ได้รับพระพรถ้าเราคืนดีกับพระเจ้าในหนังสือโยบบทที่ยี่สิบสองข้อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเราเป็นคนที่ศึกษาพระดำรัสของพระเจ้าเพื่ออะไรเพื่อสะสมพระคำของพระเจ้าและคืนดีกับพระเจ้าไม่ทำให้พระเจ้าเสียพระทัยไม่ทำบาปแล้วก็อยู่ฝ่ายพระเจ้าด้วยการต่อต้านมารการเจิมจะมาฤทธิเดชไฟของพระเจ้าจะมาวันนี้นะที่คริสตจักรเราก็มีการเรียนพระคำของพระเจ้าเพื่อเราจะสะสมพระดำรัสไว้เพื่ออะไรต่อสู้กับมารเราจะเติบโตเราจะเข้มแข็งไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าเราเป็นผู้รับใช้หรือเปล่าอยู่ในตำแหน่งบทบาทการทรงเรียกการเป็นศิษยาภิบาลการเป็นอาจารย์การเป็นผู้รับใช้เต็มเวลาไม่ได้เกี่ยวเกี่ยวข้องกับว่าเราต้องการที่จะให้พระคำของพระเจ้าสร้างเราสอนเราเติบโตเข้มแข็งเราก็จะเป็นนักธุรกิจที่มีการเจิมเป็นคนที่อยู่ในสายงานไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าเรามีพระคำ เราคืนดีกับพระเจ้าเราสะสมพระดำรัสของพระเจ้าพระเจ้าใช้ทุกตำแหน่งได้พระเจ้าใช้ชีวิตของเราเพื่อพระประสงค์ของพระเจ้าให้สำเร็จ เพราะฉะนั้นก็เราจึงเห็นว่าพระคำของพระเจ้ามีไว้เพื่อที่จะสร้างเราสอนเรา เตรียมเราเพื่อเราจะไปเกิดผลดี เพื่อเราจะทำลายแอกของมารเพื่อเราจะเข้าใจวัตถุประสงค์ของพระเจ้าเพื่อเราจะใช้ฤทธิเดชอย่างถูกต้องใช้การเจิมอย่างถูกต้อง เราจะไม่อยู่ฝ่ายมาร แต่เราจะอยู่ฝ่ายพระเจ้า เมื่อเราต้อนรับพระเยซู เราจำเป็นจะต้องอยู่ฝ่ายพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจ ไม่ใช่มาเป็นไส้ศึกของมาร ไส้ศึกของมารก็คือเราแอบเข้ามาเป็นคริสเตียน แต่เราเป็นพวกหมาป่า เราไม่ได้กลับใจใหม่ เรามาคอยกัดกินแกะของพระเจ้าที่อยู่ในคริสตจักร มาชวนเขาไปทำบาป เราก็มาทำลายคริสเตียนที่รักพระเจ้า ให้เขาหลงหายหลงผิด เราก็มาทำลายการเจิมของเขา หรือมาทำให้คริสตจักรเต็มไปด้วยผีโสโครกหรือความบาป ไม่ใช่ อย่าเสียเวลาที่จะมาทำลายหรือว่ามาเป็นไส้ศึกของมาร เพราะใครก็แล้วแต่ที่ถีบประตักคนนั้นจะเจ็บ ถ้าใครต่อสู้กับพระเจ้าและทำลายงานของพระเจ้า ถ้าพระเจ้าเอาคืนนะคะ แหลก เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราที่จะเข้ามาหาพระเจ้าด้วยความถ่อมใจ ด้วยความยำเกรงพระเจ้า เราไม่ได้มาเพราะว่าเราต้องการมีชื่อเสียงใหญ่โตมโหฬาร แต่เราเข้ามาเพราะว่าเราเข้าใจวัตถุประสงค์ของพระเจ้ามาทำลายกิจการงานของมารซาตาน ทำลายมารมัดมาร เหมือนมัทธิวบทที่ สิบสองข้อยี่สิบเก้า คนที่ถ่อมใจยังไงพระเจ้าก็ยกชูขึ้น คนที่ยำเกรงพระเจ้ายังไงพระเจ้าก็อยู่กับเขา เพราะฉะนั้นให้เราที่จะสามัคคีธรรมกับพระเจ้า เพื่อเราจะมีฤทธิเดช เพื่อเราจะมีการเจิมที่เพิ่มขึ้น การทำงานของพระเจ้าจะเร็วขึ้นสำเร็จถวายเกียรติแด่พระเจ้า เราต้องการการเจิม เราต้องการไฟ เราต้องการของประทาน เพราะว่าอยู่ในโลกนี้เราเจอมารอยู่แล้ว มารซาตานมันยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยอยู่ในโลกใบนี้ อยู่ในเมืองอยู่ในหมู่บ้านชุมชน มีวัฒนธรรมต่างๆที่เป็นเครื่องมือของมาร เพราะฉะนั้นเราจะจำเป็นจะต้องเข้าใจนะคะ วัฒนธรรมที่ไม่ได้สอดคล้องกับพระคำของพระเจ้า เราต้องทิ้ง เราต้องตัด เพราะว่ามารซาตานมันแอบแฝง ใช้วัฒนธรรมเนี่ยนะคะ ล่อลวงเราออกจากเส้นทางของพระเจ้า เพื่อเราจะอ่อนแอ เมื่อเราอ่อนแอมันก็จะจัดการกับเรา อย่าเป็นเหมือนแซมสัน แซมสันเนี่ยไปกับโลกเต็มที่ ไม่สนใจพระวจนะ ไม่สนใจคำเตือนของพ่อแม่ ไม่สนใจมิติฝ่ายวิญญาณไม่สมกับพระเจ้าเลือกเข้ามา โลกพาทำอะไรก็ทำหมดนะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องถูกแยกเพื่อพระเจ้า แล้วพระเจ้าก็จะเป็นผู้ที่จะอวยพรเรา เพราะฉะนั้นชีวิตของโมเสส พระเจ้ามีการทรงเรียกเขาแล้วเขาตอบสนอง และเราก็เห็นว่าเมื่อเขาไปเจอพระเจ้าครั้งแรกก็คือไปเจอที่พุ่มไม้ สัญลักษณ์ของพระเจ้าก็คือ ไฟมีหลายชนิดไฟชำระ ไฟที่อยู่บึงไฟนรกถ้าใครอยู่ฝ่ายมารเจอแน่ๆไฟที่มีฤทธิ์เดชที่พูดถึงการเจิมที่จะเป็นภาชนะของพระเจ้าเมื่อพระเจ้าเรียกโมเสสและพระเจ้าปรากฏต่อหน้าเขาก็คือสัญลักษณ์เป็นไฟ เพื่อจะให้ฤทธิ์เดชนะกับโมเสสและไฟจะอยู่กับใครคนนั้นจะต้องยำเกรงพระเจ้าเห็นไหมพระเจ้าสั่งให้โมเสสเนี่ยถอดรองเท้าเพราะว่าสถานที่ตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นการที่เรามีไฟก็คือการที่เรายำเกรงพระเจ้า การที่เราให้เกียรติพระเจ้าพระเจ้าจึงเจิมเราด้วยไฟ ด้วยฤทธิ์เดช เป็นภาชนะของพระเจ้า เราจะไปทำบาปด้วยแล้วก็เอาไฟพระเจ้าไปเผาผีคุณเข้าใจผิดหรือเปล่าหลอกพระเจ้าไม่ได้หรอกหลอกผีก็ไม่ได้หลอกตัวเองก็ไม่ได้อาจจะหลอกมนุษย์คนอื่นได้ นะเพราะฉะนั้นอย่าเล่นกับไฟของพระเจ้าอย่าเล่นกับฤทธิเดชพระเจ้าไฟของพระเจ้าจะชำระเราก่อนเพื่อเราจะบริสุทธิ์ด้วยไฟและพระเจ้าจะให้การเจิมที่เรียกว่ามีฤทธิเดชถ้าเราเป็นภาชนะที่บริสุทธิ์เราจะมีฤทธิเดชเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าการเป็นคริสเตียนพูดแต่ปาก แต่การดำเนินชีวิตของเราน่ะสกปรกมันไม่ได้ พระเจ้าจะไม่อยู่กับคนที่เป็นภาชนะที่ไม่สะอาดไฟพระเจ้ามาเพื่อจะชำระการงานเนื้อหนังลมพระวิญญาณเข้ามาในชีวิตของผู้คน เราจำเป็นจะต้องเข้าใจว่าพระองค์จะชำระแกลบลมก็จะพัดแกลบออกไป แล้วก็ไฟก็จะเผาแกลบนั้น พระเจ้าถือพั่วเอาไว้แล้ว พระเจ้าเองเป็นผู้เห็นผู้คนมากมายในโลกนี้ถูกมารซาตานรังควาน พระเจ้าเห็นชนชาติอิสราเอลตกเป็นทาสของอียิปต์เป็นทาสของมารคำอุปมาอุปไมยเล็งถึงโลกมิติฝ่ายวิญญาณก็คืออิสราเอลเป็นลูกของพระเจ้าแต่ตกเป็นทาสของมารก็คืออียิปต์ควบคุมชีวิตของเขาไปเป็นทาส เพราะฉะนั้นพระเจ้าเป็นผู้เห็นความทุกข์ยากลำบากของชนชาติของพระองค์พระเจ้าจึงเรียกคริสเตียนทุกคนประกาศข่าวประเสริฐไม่ใช่แต่ผู้รับใช้เต็มเวลานะคะเราทุกคนต้องไปปลดปล่อยเชลยให้เป็น Thai ต้องปลดปล่อยคนออกจากโลกของมารโลกของอียิปต์โลกของฝ่ายโลกนั่นแหละเราต้องการการเจิมเพื่อเราจะไม่รู้สึกว่าเราเผชิญคนเดียวแต่พระเจ้าเจิมเราแล้วก็พระเจ้าอยู่กับเรา และพระเจ้าก็ให้พี่น้องคริสเตียนเป็นทีมที่จะช่วยกันประกาศข่าวดี พระเจ้าไม่เป็นพระเจ้าที่หาผลประโยชน์กับเราแต่พระเจ้าใช้เราและพระเจ้าจะอวยพรเรา ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราจะเสียงดังไปถึงพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าเห็นแม้มนุษย์ไม่เห็นพระเจ้าเห็นพระเจ้ารู้และพระเจ้าได้ยินเสียงของเราทุกสิ่งย้ำทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเสียงดังไปถึงพระเจ้าก็คือพระเจ้าเห็นพระเจ้ารู้พระเจ้าได้ยินเราพระเจ้าไม่เอาเปรียบเรา ในข้อที่แปดพระเจ้าลงมาช่วยเขาให้รอดพระเยซูจะมาช่วยมนุษย์ให้รอด เพราะฉะนั้นข้อเก้าข้อสิบไฟและการเจิมจะมาหาเราจนกว่าเราจะทำงานสำเร็จ และเราก็ทูลขอจากพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้ามีฤทธิ์เดชให้กับเราพระเจ้าต้องการที่จะช่วยเหลือเราเมื่อเราร้องต่อพระเจ้าเมื่อเราเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆเมื่อเรารับใช้พระเจ้าเมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐเมื่อเราดำเนินชีวิตในโลกใบนี้เราต่อสู้กับบาปกับมารเราต้องการการเจิมเราต้องการไฟเราต้องการฤทธิ์เดชในการที่จะทำลายแอกของมารจงร้องทูลต่อพระเจ้าเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าเป็นพระเจ้าของบรรดาประชาชาติพระเจ้าเป็นเจ้าของโลกใบนี้ พระเจ้าทรงเห็นทรงรู้ทรงได้ยินและพระองค์จะลงมาเห็นไหมเมื่อชนชาติของพระเจ้าเจอความทุกข์ยากลำบากพระเจ้าจะจัดเตรียมการช่วยกู้อียิปต์จะแข็งขนาดไหนจะมีรถรบรถม้าจะเก่งกาจขนาดไหน บางทีคริสเตียนอาจจะมีลาเดินตอกต่อยเดินช้าๆต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมแต่ชนชาติอียิปต์มีรถม้ารถรบถูกฝึกมาเพื่อทำสงครามแต่ ม้าเหล่านั้นก็จะจมลงในทะเลแดงพระเจ้าพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่เหนือโลกใบนี้พระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่เหนือคนของพระเจ้าทรงเห็นทรงรู้ทรงได้ยินและทรงลงมาเพื่อช่วยกู้เราเมื่อเรารับใช้พระเจ้า เพราะฉะนั้นไม่ต้องบ่นทูลขอพระเจ้าอย่างเดียวขอพระเจ้าช่วยเราในการทำงานให้สำเร็จขอพระเจ้าช่วยเราที่ขอไฟขอฤทธิเดชเพื่อที่จะทำลายแอกของมาร แอกต่างๆที่มารส่งเข้ามา แอกนั้นจะถูกทำลายเมื่อเจอการเจิม เมื่อเจอฤทธิเดชเมื่อเจอคนที่ยำเกรงพระเจ้าเมื่อเจอไฟของพระเจ้าแอกจะทำลายความเจ็บป่วยแอกจะทำลายวิญญาณทนทุกข์แอกจะทำลายเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ที่มารซาตานขัดขวางจะทำลายแอกของมารวิญญาณยากจนแอกจะทำลายลูกที่ไม่เชื่อฟัง ทำลายวิญญาณโสโครกทำลายวิญญาณกบฏทำลายวิญญาณดื้อดึงเรามีการเจิมเพื่อที่จะทำลายแอกต่างๆที่พูดถึงเพราะฉะนั้นก็ก็ขอให้เราที่จะเข้ามาอยู่ในการเจิมเข้ามาอยู่ภายใต้พระสิริของพระเจ้าเข้ามาอยู่ภายใต้การเจิมภายใต้ฤทธิเดชของพระเจ้าและเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่พระเจ้าใช้เราอย่างไม่ธรรมดาแม้ว่าเราจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้าพระเจ้าอยู่กับเราฤทธิเดชของพระเจ้าจะทำงานเพราะฉะนั้นก็ขยันเข้ามาใกล้พระเจ้าขยันเข้ามาที่จะเปิดใจแสวงหาพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าอธิษฐานต่อพระเจ้าการเจิมของเราจะทำลายแอกของพญามารทั้งหมดฮาเลลูยาเราจะเห็นความสดชื่นเราจะเห็นการเจิมของเราทำงานมีอิทธิพลต่ออาณาจักรของพระเจ้าและมีอิทธิพลต่ออาณาจักรแห่งความมืดหรือผีมารซาตานมันจะกลัวเพราะฉะนั้นพระเยซูมีการเจิมพระเยซูก็มีมีไฟมีฤทธิเดชที่จะให้เราเมื่อเราอยู่ภายใต้การเจิมของพระเยซูคริสต์พระองค์จะให้เราทำลายแอกของมารได้ ทำไมเราต้องการการเจิมก็เพราะเรามีจุดอ่อนก็เพราะเรามีคำสาปก็เพราะว่าเราเป็นมนุษย์คนบาปแต่ถ้าเราต้อนรับพระเยซูคริสต์พระองค์บอกว่าพระองค์จะทั้งยกบาปทั้งทำลายคำสาปแช่งความรอดมาเป็นแพ็กเกจพระองค์จะมาช่วยเหลือเราและเจิมเราด้วยไฟด้วยฤทธิเดชเห็นไหมพระเยซูกำชับก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นไปสวรรค์พระองค์ก็บอกสาวกบอกว่าอย่าไปไหนอย่าไปทำอะไรก่อนให้เรารับการเจิมก่อนในหนังสือกิจการบทที่หนึ่งข้อสี่ข้อห้ารับพระสัญญาก็คือพระวิญญาณจะเทลงมายิ่งยุคสุดท้ายทุกคนมีสิทธิ์ได้รับขอพระเจ้าอวยพรข้าแต่พระบิดาขอพระเจ้าอวยพรเราที่เราจะแสวงหาพระเจ้าร้อนรนหิวกระหายในการที่จะรับใช้ในการที่จะทำงานของพระเจ้าในการที่เราจะมีชีวิตติดสนิทกับพระเจ้าเพื่อชีวิตของเราจะบริสุทธิ์เพื่อชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยฤทธิเดชและการเจิมใหม่สดเป็นภาชนะของพระเจ้าการเจิมจะทำลายแอกของมารการเจิมหมายถึงการครบบริบูรณ์นะพระลักษณะของพระเจ้าอยู่ในตัวตนของเราทั้งออร่าทั้งมีฤทธิเดชและครอบครองไปกับพระเจ้าเราปฏิเสธการเป็นไส้ศึกของมารเราปฏิเสธที่เราจะไม่ทำบาปทำชั่วแต่เราจะอยู่ฝ่ายพระเจ้ายืนหยัดยืนยันในการเป็นลูกของพระเจ้าขอพระเจ้าเจิมเราการเจิมจะทำให้เรามีกำลัง การเจิมจะทำให้เรามีชัยชนะ การเจิมจะทำให้เราต่อต้านบาปต่อต้านมาร จะทำลายแอกของพญามารได้ ให้มันสิ้นซากไป ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้า เราต้องการการเจิม เราต้องการไฟ เราต้องการฤทธิเดช เราต้องการองค์พระเยซูคริสต์ เราต้องการพระวจนะ เราหิวกระหายฝ่ายวิญญาณโกรามาชกะปะปะเรบัสกะปะปะริยกะชิกะตะกะ ขอให้เราทอมใจยำเกรงพระเจ้า เราจะได้รับพระพร เราจะเป็นภาชนะของพระเจ้า ที่พระเจ้าใช้อย่างไม่ธรรมดา ลูกขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระราชนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเม น พระเจ้าอวยพรนะคะทูตผู้เผยและพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ
พี่น้องชิโลทุกท่านครับ
ชาโลชาโล
เช้าวัน
ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า
ฮาเลลูยา พระเจ้าอวยพร